สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการลองของ IT หลังจากที่เราเคยนำเสนอพรีวิวสมาร์ทโฟนตัวแรงอย่าง HTC U11 ที่ในวันนี้สื่อต่างประเทศเนี่ยต่างพร้อมใจกันยกให้สมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นนี้ มีคะแนนด้านกล้องถ่ายภาพสูงแซงหน้าทั้ง Google Pixel และ Samsung Galaxy S8 ไปแล้ว วันนี้ก็ถึงคิวของทีมงานลองของ IT นะฮะก่อนที่พวกเราจะไปชมบทความรีวิวฉบับเต็มบนเว็บไซต์ CyberBIZ วันนี้ทีมงานขอลัดคิวนะฮะพาทุกท่านไปทดสอบท้าพิสูจน์ความเจ๋งของกล้องถ่ายภาพ HTC U11 โดยทีมงานเนี่ยจะขอทดสอบเทียบคุณภาพกับอีกหนึ่งสมาร์ทโฟนกระแสแรงนะฮะที่มีสเปคกล้องและคะแนนทดสอบจากสื่อหลายสำนักใกล้เคียงกันอย่าง Samsung Galaxy S8 แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่ส่วนทดสอบประสิทธิภาพนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะสเปคกล้องของ2สมาร์ทโฟนที่เราจะนำมา fight กันในวันนี้ก่อน เริ่มจากกล้องหลังนะครับ ทั้ง HTC U11 และ Samsung Galaxy S8 เนี่ยเรียกได้ว่ามาพร้อมสเปคกล้องที่คล้ายกันตั้งแต่เซ็นเซอร์รับภาพขนาด 1/2.5 นิ้ว พร้อมพิกเซลขนาด 1.4 ไมครอน ไปถึงความละเอียดภาพนะฮะที่ 12 ล้านพิกเซลเท่ากัน อีกทั้งเลนส์กล้องทั้งคู่ฮะยังมาพร้อมรูรับแสงกว้าง f1.7 และสุดท้ายนะครับ เรื่องระบบ auto focus เนี่ยก็ยังเป็น Dual Pixel และมาพร้อมระบบป้องกันภาพสั่นไหวทั้งคู่อีกในส่วนกล้องหน้านะครับ HTC U11 เนี่ยจะได้เปรียบ Samsung Galaxy S8 ในเรื่องความละเอียดภาพนะครับที่ทาง HTC ให้มามากกว่าถึง 16 ล้านพิกเซล แต่เรื่องการรับแสงนะครับ Samsung Galaxy S8 จะทำได้ดีกว่า HTC U11 ค่อนข้างมาก มาถึงส่วนการทดสอบนะฮะเราจะเริ่มจากภาพชุดแรกกันก่อนนะฮะภาพที่ผมถ่ายผ่านกระจกนะครับโดยภาพรวมเนี่ยถ้ามองผ่านๆเนี่ยจะเรียกได้ว่าแทบแยกไม่ออกเลยว่าภาพไหนมาจากสมาร์ทโฟนตัวใดการเก็บรายละเอียดความคมชัดในที่แสงปกติใกล้เคียงกันทั้ง2รุ่นเลยนะครับแต่ทั้งนี้ถ้าเกิดเราลองมองลงไปที่รายละเอียดของภาพนะฮะจะพบว่า HTC U11 ซึ่งมาพร้อมกับ Ultra Pixel 3 กับ Samsung Galaxy S8 เนี่ยจะให้โทนภาพที่แตกต่างกันพอสมควรโดย HTC เนี่ยจะให้ภาพออกโทนเขียวอมฟ้านะครับส่วน Samsung Galaxy S8 เนี่ยจะให้ภาพออกโทนม่วง ลองสังเกตดูนะครับด้านซ้าย HTC ด้านขวาเป็น Samsung Galaxy S8 โดยเฉพาะบริเวณขอบภาพนะฮะเราจะเห็นว่า Samsung มีการใช้ซอฟต์แวร์ boost ความคมชัดให้มากกว่าทาง HTC เล็กน้อยนะฮะมาดูภาพชุดที่2นะฮะเป็นภาพถ่ายอาหารในที่ร่มนะฮะโดยในภาพชุดนี้เราจะให้ดูในส่วนการเก็บรายละเอียด โดยในภาพแรกเนี่ยจะเป็นระยะปกตินะฮะซึ่งเราจะเห็นว่าด้าน Samsung Galaxy S8 เนี่ยจะให้สีสันที่จัดจ้านและคอนทราสต์ที่ค่อนข้างสูงมากส่วนเมื่อเราลองซูมภาพที่ 100% นะฮะหรือจะเรียกว่า crop ภาพลงไปเนี่ยเพื่อดูรายละเอียดของไฟล์ภาพทีมงานเนี่ยกลับชอบ HTC U11 ในเรื่องความเป็นธรรมชาติมากกว่าไม่เชื่อลองสังเกตชิ้นหมูตรงกลางภาพนะฮะและสีของไข่เจียวดู เรามาชมชุดภาพที่3ต่อกันเลยนะครับในภาพชุดนี้ทีมงานลองของ IT เนี่ยจะขอทดสอบการถ่ายภาพในที่แสงน้อยกันบ้างโดยสิ่งแรกที่ทีมงานสัมผัสได้เลยนะฮะก็คือระบบป้องกันภาพสั่นไหวเนี่ยทำงานได้ดีทั้งคู่เลยครับเพราะว่าช่วงเวลาที่ทีมงานเลือกถ่ายภาพเนี่ยอยู่ในสภาวะแสงน้อยมากโดยในส่วนรายละเอียดของภาพนะฮะถ้าเกิดเราดูกันเนี่ยสองรูปเนี่ยด้านซ้ายเป็น HTC U11 นะครับด้านขวามาจาก Samsung Galaxy S8 เนี่ยเราจะเห็นว่า Samsung Galaxy S8 เนี่ยจะสูญเสียความคมชัดของภาพไปพอสมควรเลยเนื่องมาจากซอฟต์แวร์กล้องเนี่ยพยายามลบสัญญาณรบกวนหรือ noise ที่เกิดขึ้นมากจนเกินไปนะครับ มาดูภาพถ่ายย้อนแสงกันบ้างนะครับสำหรับภาพชุดนี้ทีมงานเปิดใช้งาน HDR ควบคู่ไปด้วย ซึ่งผลลัพธ์เนี่ยก็เป็นไปตามที่ทุกท่านเห็นเลยครับ ลองดูที่กิ่งไม้และใบไม้บริเวณส่วนมืดดูนะครับ ในส่วนภาพเซลฟี่จากกล้องหน้านะครับทีมงานเลือกถ่ายภาพในที่แสงน้อยแล้วก็เปิดใช้ไฟแฟลชจากจอภาพของสมาร์ทโฟนทั้ง 2 รุ่นนะฮะผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเห็นว่าภาพชุดนี้ Samsung Galaxy S8 เนี่ยสามารถเอาชนะ HTC U11 ได้เลย โดยเฉพาะสีผิวนะที่ดูเป็นธรรมชาติกว่า สุดท้ายในเรื่องการบันทึกวิดีโอนะครับทั้ง HTC U11 และ Samsung Galaxy S8 เนี่ยจะให้คุณภาพวิดีโอเนี่ยใกล้เคียงกันมาก แต่เรื่องความลื่นไหลและความคมชัดในเรื่องการบันทึกเสียงเนี่ยยังไงทีมงานก็ยังยกให้ Samsung Galaxy S8 ทำได้ชัดเจนกว่า เป็นอย่างไรกันบ้างครับจากผลทดสอบทั้งหมดเนี่ยถูกใจตัวไหนยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับแต่สำหรับทีมงานลองของ IT เองนะฮะหลังจากเคยผิดหวังกับกล้อง HTC มาโดยตลอดกลับมาในปีนี้กับ HTC U Series นะครับโดยเฉพาะ U11 รุ่นนี้นะครับทีมงานต้องยอมรับเลยนะครับว่า HTC เนี่ยทำการบ้านมาดีและตั้งใจพัฒนาส่วนกล้องถ่ายภาพมาโดยเฉพาะเลยเพราะจากผลการทดสอบนะฮะทีมงานอยากจะเรียนตามตรงเลยฮะว่าสมแล้วกับที่สื่อต่างประเทศเนี่ยหลายสื่อยกให้ HTC U11 เนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนที่มีกล้องยอดเยี่ยมที่สุดในโลกตอนนี้โดยเฉพาะการถ่ายภาพในที่แสงน้อยนะฮะซึ่ง HTC ก็คุยมาโดยตลอดเลยนะฮะว่าสมาร์ทโฟนของเขาเนี่ยสามารถจัดการ noise ได้ไม่ต่างจากกล้องมืออาชีพแน่นอนครับเขาไม่ทำให้ผิดหวังทำได้ดีกว่าเรือธงหลายรุ่นที่มีในท้องตลาดตอนนี้จริงๆแต่ทีมงานก็แอบเสียดายนะฮะโดยเฉพาะกล้องหน้าแล้วก็โทนภาพเวลาถ่ายภาพบุคคลเนี่ยมันอาจจะยังไม่ค่อยสวยและเป็นธรรมชาตินักตรงนี้ก็อยากให้ HTC นะฮะนำไปปรับปรุงแก้ไขอีกเล็กน้อยนะครับและก็รวมถึงโหมดถ่ายภาพพิเศษต่างๆนะฮะที่อาจจะยังไม่หวือหวาเหมือนคู่แข่งในท้องตลาดตอนนี้ในส่วนรายละเอียดปลีกย่อยและรีวิวฉบับเต็มนะฮะสามารถติดตามต่อได้จากเว็บไซต์ cyberbiz.in.th และ manager.co.th เร็วๆนี้นะครับสำหรับวันนี้ทีมงานลองของ IT ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ